กูเล่นเอาดอกอยู่เพื่อน
เฮ้ย ขอเล่นระดับเหรอ
ใช่
กูอยู่ใน safe zone 2อ่ะกูขอยืมของแบบนึงดิ
ไอ้เหี้ยกูเล่นอยู่
แป๊บเดียว
ไม่ให้ยืมไอ้สัตว์
คนอย่างกู
มึงเกรียนของกูไปกี่เซตแล้วเพื่อน
แบบโหไอ้เหี้ยแค่เซตประหยัด10 บาท5 บาทแค่เนี้ย
โอ้ยควายมึงเกรียนกูเป็นร้อยแล้วไอ้เหี้ย
แป๊บเดียวเองเนี่ย
ไอ้สัตว์ไอ้ให้เว้ย
ให้กูเหอะไอ้เหี้ยคนในแคนแท้ๆ
ไม่ให้ไอ้สัตว์
กูเนี่ย
ในแคนที่อะไรกูเข้าแคนมา2 เดือนก็เกรียนกูขนาดนี้ยังมาเกรียนทองกูอีกเหรอ
กูเห็นไอ้เหี้ยเนี่ยมันมีเซต500หัว500เนี่ย ยืมมาดิ
500 เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เนี่ยกูอยู่ safe 1เนี่ยกูรอเนี่ยยืมหน่อยแป๊บเดียว
ไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูให้แล้วมึงไม่คืนนะไอ้เหี้ยอ้ำ
กูคืนอยู่แล้วคนอย่างกูอ่ะมึงกูฐานะรองแคนเลยนะเว้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลองแคนมึงเกรียนเซตประหยัดกูไปกี่เซตแล้ว
ฐานะรองแคน เออฐานะรองแคน sniper เลยนะเว้ย
ไอ้เหี้ย มึงอยู่เซตไหนไอ้เหี้ยอ้ำ
อยู่ safe 1เพื่อนลงมา เนี่ยกูเห็นในพวกชาบงชาบูเนี่ยชาบูชาบูหรือซาบูกูไม่รู้อ่ะแต่มันมีของลงกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูอยากไปไฟมันวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
แบบว่ากูรวยกว่ากูเท่กว่ากูเจ๋งกว่ากูอยากโชว์มันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยคอกูนี่เท่าไหร่
คือ เออโถมึงมีทั้งพันฟ้าหัวโอดินแค่กูยืมแค่เซตหนึ่งมายืนหล่อใน safe zone 1แค่แป๊บเดียวเอง
ไอ้สัตว์มึงยังไม่ได้ยืมนะไอ้นี่ไอ้ดิเหี้ยของกูจะหายไอ้ดิสัตว์
ไม่หายหรอกมึงเชื่อกูดิ safe zone 1แป๊บเดียวเอง
ถ้ามึงเกรียนกูนะไอ้เหี้ยอ้ำไอ้สัตว์
มึงกูให้มึงประจานกูเลยอะ
ถ้ามึงเกรียนกูจะออกแคร์ประจานมึงด่ามึง
เออให้มึงประจานกูเลย
ไอ้สัตว์เซตหนึ่งเนี่ยกูลงอยู่
เนี่ยกูอยู่ safe 1มาเร็ว ให้ไอ้สัตว์สุดท้ายก็ให้กูไอ้ควายโง่
ไอ้สัตว์อ้ำแล้วถ้ากูโดนเกรียนนะมึง
มึงโดนกูเกลียนแน่ไอ้สัตว์วันละ เฮ้ยเอามาให้กูแป๊บนึงดิ แล้วกูเจอพี่มาร์กว่ะกูอยากโชว์ของพี่มาร์กเนี่ยกูเจอบ้างแค่มึงแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ้ำไอ้สัตว์ถ้าไม่คืนกูนะ
เต๋า โอ้คืนแป๊บเดียวเอง เฮ้ยยืมแป๊บเดียวเอง
ไอ้สัตว์ แล้วถ้ามึงไม่คืนกูนะไอ้เหี้ยอ้ำ
คืออ้าวมึงไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูหลุดไอ้สัตว์
เออมึงเข้ามามึงเข้ามา
เหี้ยกูลงมา
เนี่ย
เหี้ยอ้ำแล้วถ้ามึงดิสนะไอ้เหี้ย
กูไม่ดีหรอกกูไม่ดีหรอกคนอย่างกูอะเจ๋งพอน่ะ ตายแล้วกูได้แล้วทอยสัตว์ได้แล้วทอ
เอ้ยสัตว์ เรื่องของกูไม่ได้คืนนะ
กูได้ทอแล้วไอ้เหี้ยโดนกูแน่ เฮ้ย คือ ของมึงแม่งเท่ว่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าของกูไม่ได้คืนนะไอ้สัตว์อ้ำกูจะประจานมึงออกแคน
เออ คืนอยู่แล้วแหละ กูคืนแน่นอนอ่ะ
ไอ้สัตว์ขอให้จริงเหรอมึงอะ
เออคืนอยู่แล้ว นี่ มึงอยู่ไหนมึงมาเอาของคืนดิวะ
ถ้ากูไม่ได้ของคืนนะไอ้สัตว์อ้ำ
มึงได้อยู่แล้วมึงเชื่อกูดิ
กูจะด่ายันโคตรเลยไอ้สัตว์
เออ นี่มาเอาของคืนดิมา
ไอ้สัตว์อ้ำไอ้เหี้ยเอามา ไอ้เหี้ยกูมีเซตเดียวไอ้เหี้ยอ้ำ
เมื่อกี้กูยืมอะไรมึงนะ ตัวทอใช่ปะ
ไอ้เหี้ยตัวทอหัวพันม่วงเคียวพวกขาวก
เออู เดี๋ยวกูคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เคียวพกขาวใช่ปะ พกขาวเหรอ
เหี้ยอ้ามเร็วๆกูจะไปลงกระดอบแล้ว
เดียวโถนี่มาเอาของคืน นี่ตัวทอหัวพันม่วงเคียวพกขาว
ไอ้เหี้ยอ้ามไอ้สัตว์ไม่ตลกไอ้เหี้ย
เออมึงเอาไปดิมึงเอาไปก่อน
ของกู
เออกูรู้มึงเอาไปก่อน
ไอ้เหี้ยอ้ามไอ้สัตว์
กูให้ของถูกเนี่ยพกขาวเคียวหัวพันม่วง
ไม่ถูกไอ้เหี้ย เหี้ยอ้ามมึงดีทำเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย
Disconnected.
เรียบร้อยสัตว์โดนเข้าทีเอสใหม่เข้าเดี๋ยวเข้าทีเอสใหม่เข้าทีเอสใหม่ทีเอสทีเอสทีเอสอยู่ไหนไอ้สัตว์ โดนกูเปลี่ยนชื่อด้วยไอ้สัตว์
Connected.
สวัสดีครับ
เปลี่ยนชื่อก่อน
Channel switch. Microphone muted.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยไม้มึงดูเหี้ยอ้ำทำตัวดิ
ทำไมวะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโดของพี่ว่ะไอ้สัตว์มันโดตัวทอหัวพันม่วงพกขาเกียวพี่ไปว่ะ
ออกแคนมาจานแม่งงี้ออกแคนมาจานแม่งเลยไอ้สัตว์ ไอเด็กเฮียอ้ามไอ้สัตว์ขโมยของพี่กูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ด้วยกันมาตั้ง 3 เดือน
แม่งด่ากูดิ ไอ้เหี้ยกูลองแขนแต่แม่งด่ากูเป็นลูกหมา
เหี้ยมันขโมย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแค่เซฟประหยัดกูไม่ว่าหรอไอ้เหี้ยครั้งนี้โล่ทอกูเลยสัตว์
แม่งด่ากูดิ ไม่ได้อีก
จะออกแคน
นี่กูลองแคนนะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ประจานแม่งเลยไอ้เหี้ย
นี่กูลองแคนเนี่ย
ไอ้เฮียบ้านไม่มีตังค์ซื้อเลยแม่เย็ด
ไอ้เหี้ยเอ้ยคุย
คุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮีย
ไอ้สัตว์ดูดิอยู่ใน TS ปิดไมค์แล้วไม่พูดไงไอ้เหี้ย
คุยเป็นแม่งคุยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ
แม่งรุม้ด่ากูไว้ไอ้สัส
ย เหี้ยอ้ามของกู เอามาไอ้สัตว์อ้ามมาหี
นี่กูลองแคนหรือกูไก่วะเนี่ย
สัตว์เอ้ยกูออกแคนออกแคนออกแคนไอ้เหี้ย
ออกแคนมาจานแม่งงี้
User disconnected from your channel.
เฮ้ย ว่าจากทีเอสเลยวะแม่งออกเลยไอ้สัส
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
โหยหา ความ